เมขลากัลยาณีศรีสวรรค์ ดังสุวรรณพันส่องผ่องไสว รูปโฉมงามจันทร์ส่องผ่องอำไพ สถิตในวิมานน่านนที เพราะความงามผ่องใสของนารี และอีกทั้งแก้วมณีอันสดสี จึงทำให้รามสูรอสุรี ยักขินีต้องใจจึงหมายตา เมขลานางสวรรค์จึงต้องหนี พามณีเหาะไปในเวหา เพื่อหลบหลีกอสุรีที่ตามมา อัชราจึงกวัดแกว่งแก้วมณี เป็นฟ้าแลบสถานไปไม่เป็นสุข เป็นความทุกข์ที่ต้องคอยหลีกหนี ทั้งโดนขวานขว้างใส่นางมณี อสุรีตามติดไม่ละวาง มัทนาเทวามาไหลหลง ยนโฉมยงโฉมเฉลาเฝ้าหลงไหล กำเนิดรักจากสุเทพสถิตใน จึงดลให้มายาวินผินนางมา ประสบพบศพพักมิรักก่อ โฉมยงย่อตอบคำมิรู้สา มิได้รักองค์เทพผู้เทียมฟ้า เทพโกธาทั้งเจ็ดชั้นจึงลงทัน สุเทพสาบมัทนามาจุติ ให้เจ้าผลิแย้มดอกสีสดสัน แดงแจ่มจ้าดังชาติทากลีบดอกพลัน เมื่อแจ่มจันทร์กุหลาบงามคืนนารี หากนางนี้ประสบและพบรัก จะประจักษ์รูปโฉมสตรีสี คืนคงร่างเป็นหญิงงามจากนารี ฤกษ์ยามดีที่มีรักจะคืนคง อันโดรเมดา ธิดาราชา กัลยางดงามกว่าหญิงไหน ผิวพรรณงามสวยสด ผ่องอำไพ อรไทยดังแรกแย้มสุมาลี แต่พระนางเป็นบุตร องค์กษัตริย์ บริพัตรสืบมาถึงโฉมศรี ถึงเวลาผ่านไปทุกร้อยปี จะต้องมีวิวาห์ชลาลัย โอความงามไม่ได้ช่วยในสิ่งใด จะต้องไปสิ้นชีพที่ตัดใส ต้องทนทุกข์ ทรมานถึงทรวงใน เจ็บช้ำใจ ปวดร้าวราวฤดี จนได้ไป วิวาห์พระสมุทร เหมือนแสงสุดระทมทุกข์ไม่สดสี มองเหม่อลอยดูฟ้าท่านาที มองวารีที่หลั่งไหลพาเศร้าใจ
คือคุณค่าแห่งวรรณคดี คือประเพณีวัฒนธรรมล้ำสมัย คือภูมิปัญญาบรรพชนของคน Thai คือเอกลักษณ์อันยิ่งใหญ่ให้โลกลือ
ค่ะ หลังจากการแสดงสิ้นสุดลงไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดว่าความสวยความงามไม่ได้มีประโยชน์แต่อย่างเดียว แต่ยังมีโทษติดตามความงามนั้นมาด้วย การแสดงนี้คงเป็นข้อคิดข้อเตือนใจให้ท่านผู้ชม ได้ชมได้รับรู้กันนะคะสำหรับวันนี้พวกเรานิสิตชั้นปีที่ 2 คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาจิตรกรรม และสาขานิเทศศิลป์เอกโทรทัศน์และดิจิตอลมีเดีย ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
This is just a little samba that I found a single note.